พาพระพุทธ ตัวนี้ใส่
ครับ แป้งใส่ ใส่เอาไข่ใส่ข้าวหวานใส่ พาพระพุทธ อาหารบ้านเฮามีแต่แนวอันนี้ไปแล้วเนาะ ส่งยายบ่ กินข้าวเอาแล้วบ่ บ่ได้ไปโรงเรียนตัว
กูบ่ได้สั่งหยัง กูคือเจ็บแขนกูวะ ย่อก็บ่อยากขึ้น
เจ้าน่ะ
ยายป่องย่อขุดกะปูอยู่เบิดมื้อเบิดเว็น มายามใดหัวเหลือแม่ขุดกะปูน่ะ โอ้ย ขุดหัวมันได้กู กูว่าบ่ได้กินตายยาเด้
นี่คือพาพระพุทธนะครับ
เจ็บเบิดกระตุนกระตู
เตรียมใส่พาพระพุทธ
ใช่ทำไม
ใส่ตักใส่ของหวานนั่นพาพระพุทธ
พอแล้วนอนบนซ้ำนี่เนาะ
เอาใส่ เออ เอาใส่อีกนิดจักหน่อย
เอาไข่เด้
ไข่ก็เอาใส่ เอาใส่ไว้หั่นล่ะไข่น่ะ เออ พอ เอาช้อนใส่พร้อม เอาใส่มา
ใส่เบิดนั่นล่ะ เออ
ใส่เบิด ใส่พาพระพุทธ เอาอันแก้วใส่น้ำมันน่ะ
แก้วอยู่ไสบัดนี้
เอาช้อนใส่ จะใส่อีกอย่างหนึ่ง
อีกอันหนึ่ง
อีกอย่างหนึ่งคืออีหยัง
มีหยังก็ใส่โลดเด้นี่ คือจั่งสิตักใส่โลด เรียงไปโลด พาพระพุทธ
ตัวใส่ระบบบ่
อ่ะ พอ มันเอาแก้วมาใส่น้ำ
พุ่นละ อยู่พุ่นละ
ใส่น้ำเข้าไป
มาพุทธพุทธแล้วบ่นี่
ยัง
ดูจิตเนาะ เบิดแล้ว พอแล้วเนาะ มีแต่น้ำเนาะบนเนาะ
เออ น้ำใส่
พุ่น